ที่ยอดนิยมแล้วก็สูตรเสมอ 15 15 15เล่าเขาเรียกว่าอธิบายปุ๋ยที่เขาใช้อยู่ถึงข้อดีข้อเสียนะอธิบายเรื่องอะไรปุ๋ยเขาอะอธิบายเรื่องข้อดี ข้อเสีย เพราะปุ๋ยเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหม นี่เราจะอธิบายยังไง อันนี้เป็นการให้ความรู้กับเกษตรกรเพราะบางคนไม่รู้แล้ว เราซื้อปุ๋ยมา50โลราคา 1,500 เนี่ย นึกว่าปุ๋ยในกระสอบทั้งหมด50กิโลเป็นปุ๋ยทั้งนั้น เกษตรกรไม่รู้นะส่วนมากไม่รู้ เราก็ให้ความรู้เขามันเป็นการสร้าง image สร้าง power ให้กับคนขาย คุณป้าทราบไหมว่าปุ๋ยที่ป้าซื้อมาเนี่ยราคา 1,000 ถึง 1,500 เนี่ย ผมยกตัวอย่างสูตร4600กับ15 15เนี่ยนะมันมีองค์ประกอบอยู่2ส่วนนะป้านะน้ำหนักมัน50กิโล นะมันมีปุ๋ย กับตัวเติมเต็มนี่คือองค์ประกอบของปุ๋ยทีนี้ ป้ารู้ไหมว่าปุ๋ยสูตร4600เนี่ย ที่เป็นปุ๋ยยอดนิยมเนี่ยมันมีปุ๋ยกี่กิโล เราก็เสวนาเหมือนถามเพื่อให้ลูกค้า มีเขาเรียกว่าลูกเล่นกับเรามีการเสวนากับเรา ป้าคิดว่ามีกี่โล ก็ซื้อมา50โลก็ต้อง50โลดิ นะจะมาถามทำไมว่ามีกี่กิโล บางทีสนิทกันก็ย้อนกันได้นะก็ป้าซื้อมา1,000อ่ะมัน50โลมันน้ำหนัก50โลมันก็ต้อง50โล นะเราป้านะ ผมจะอธิบายข้อเท็จจริงให้ป้าฟังนะมันไม่ใช่ปุ๋ยทั้ง50โลนะป้าวิธีคิดอย่างนี้นะไอ้46เนี่ยมันคือ 46% เปอร์เซ็นต์มันคืออะไร100ฉะนั้น ปุ๋ย 46% เนี่ยถ้าคำนวณจาก100ก็คือ46กิโล ใน100ฉะนั้นเอา46ลบ100เหลือเท่าไหร่ 54% อันนี้เปอร์เซ็นต์นะ ปุ๋ยเนี่ยมีอยู่46กิโลจาก100ไม่ถึงครึ่งเป็นปุ๋ยเอาแล้วมันมากกว่าครึ่งหนึ่งอะ54กิโลมันคืออะไรฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์ก็คือตัวเติมเต็มเติมให้มันครบ100อ่ะทีนี้ ถ้าปุ๋ยทั้งหมดจาก100กิโล 100% ถือว่า100กิโล มี ไนโตรเจนอยู่46กิโลและมีตัวฟิลเลอร์อยู่54กิโลรวมแล้วเป็น100กิโล แต่นี่ไอ้คันก็จะใส่100กิโลมันแบกไม่ไหว เขาก็เลย หาร2มันเหลือแต่50กิโลทุกวันนี้ส่วนมาก50กิโล ฉะนั้น ปุ๋ยที่อยู่ในกระสอบเนี่ย มันก็เหลือครึ่งนึง การครึ่งหนึ่งหลักการคิดแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆคือเอา2หารเข้าไปเลยถ้าปุ๋ยนั้นมีน้ำหนัก50โลนะเอา2หารรู้เลยว่าปุ๋ยมีกี่กิโลอ่ะ ฉะนั้น46กิโลเอา2หาร ได้เท่าไหร่23กิโล ใน46แล้วก็ ไอ้ที่เหลือเท่าไหร่เอา23ไปลบ50 27กิโลเห็นไหม เนี่ยไม่ใช่ปุ๋ย27มีปุ๋ยอย่าง23อันนี้คือคำอธิบายว่าเอ้าอย่างนี้เหรอโอ้ หลงมาตั้งนานว่าเป็นปุ๋ยทั้งหมด ป้าก็จะ happy กับเราไหมเพราะเราเอาข้อมูลเอาความลับไปบอกป้า เพราะว่าเคยซื้อปุ๋ยมาตั้ง รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่น ตัวเองแล้วยังไม่รู้ว่าปุ๋ยในนั้นมีเท่าไหร่มันก็เป็น image หรือเขาเรียกเป็นความมั่นใจของลูกค้า ลูกค้ามั่นใจเราว่าเฮ้ยหมอนี่ดีเนาะ ไม่เหมือนคนขายคนอื่นๆนะ มาถึงก็ราคานั้นราคานี้ขายดีอย่างนั้นที่คุณบอกปุ๋ยอย่างนั้นนี่ได้ความรู้นะก็ทำให้ลูกค้าศรัทธาผู้ขายนะอ่ะทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ ไอ้27กิโลเนี่ยมันคือฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เนี่ยมันแปลว่าอะไร แปลว่าเติมเต็มเติมไม่ครบ นะอ่ะ แล้วฟิลเลอร์แปลว่าเติมไม่ครบแล้วเอาอะไรมาเติมอ่ะ ถ้าเป็นสูตร15อ่ะ มาทำสูตรเดียวกับเนี่ย ถ้าสูตร15น้ำหนัก50โล อยากรู้ว่าปุ๋ยทั้งหมดมีกี่กิโลทำไงเอา2หารไปเลย อ่ะเอา2หาร15ที่ได้เท่าไหร่ 7.5 เอา2หาร15ตัวกลางที่เท่าไหร่อ่ะ 7.5 เอา2หารตรงนี้ที่เท่าไหร่ 7.5 รวมที่เท่าไหร่ 22.5 คือ22กิโลครึ่งเห็นไหมสูตร15เนี่ยเอา22กิโลครึ่งไปลบ50ได้เท่าไหร่27กิโลครึ่งนะ
คีรีไหม
ไม่ใช่ปุ๋ย27กิโลครึ่งปุ๋ยเพียวๆเนี่ยมีเท่าไหร่
อยู่
22กิโลครึ่ง
แต่ก่อนว่า
ทีนี้ไอ้27กิโลครึ่งกับ27มันคืออะไร
เลยผม
เคยเจอไหม
ครับผมมาอยู่
ดินเคยเจอไหม หินเคยเจอไหม ทรายเคยเจอไหม ดินดำเคยเจอไหม แร่ต่างๆเคยเจอไหม ฮิวมิกฮิวมัสต่างๆเคยเจอไหม นี่คือฟิลเลอร์ของ ปุ๋ยเคมี นะแล้วประโยชน์คืออะไร ประโยชน์ของฟิลเลอร์คืออะไร มีประโยชน์ไหมฟิลเลอร์ ทั้งมีและไม่มี ถ้าฟิลเลอร์ละลายน้ำได้ ถ้าฟิลเลอร์นั้นคือตระกูลแร่ดีไหม นะ ถ้าฟิลเลอร์นั้นไม่มีตระกูลแร่ละลายน้ำไม่ได้ เป็นหินเป็นทราย แล้วเอามาอยู่ในดินเราอะ โครงสร้างของดินที่อุดมสมบูรณ์อะ น้ำ25อากาศ25เอ็นอนินทรีย์45แล้วก็ธาตุอาหารน่ะ5รวมเป็น 100% นี่คือโครงสร้างของดินที่เหมาะสำหรับ แต่เมื่อเราเอาปุ๋ยเคมีใส่ในดินเรา มันไปแทรกน้ำแทรกอากาศออก ระหว่างอากาศ25น้ำ25มันเหลือน้อย ดินมันเลยแน่น แล้วดินแล้วไอ้แม่ปุ๋ยเนี่ย23กิโล22กิโลมันไปสะสมทับถมในดินทำให้ดินเสื่อมค่า เพราะมันตกค้าง เหมือนเรากินอาหารเข้าไปในร่างกายเห็นไหม ส่วนหนึ่งขับถ่ายออก ส่วนหนึ่งร่างกายดึงออกมาใช้เป็นประโยชน์ อีกส่วนหนึ่งคาอยู่ในลำไส้กระเพาะเป็นมะเร็งเยอะแยะ เหมือนกันดินเนี่ย เหมือนกันเลยนะ ปุ๋ยที่เราใส่อาหารที่เราใส่ธาตุอาหารที่ใส่ ถ้าอะไรที่เป็นดินหินทราย ยิ่งหินยิ่งทรายมันไม่ละลายเนี่ย มันก็ไป แทรกอากาศแทรกน้ำทำให้ดินนั้นมีตะกอนมากขึ้นมากขึ้นนะทำให้ดินโครงสร้างที่เหมาะสำหรับการเกษตรมันก็เลยต้องแก้ นะอ่ะอันนี้คือเรื่องของฟิลเลอร์ เรากำลังบอกลูกค้าว่าฟิลเลอร์มีทั้งดีและไม่ดี แต่ถ้าไปเจอแบบดินหินทรายที่มันละลาย มันก็คือทำให้ดินแน่น ดินแน่นเกิดจากการทับถมสะสมของดินนะแล้วก็มันองค์ประกอบมันอากาศมีน้อย น้ำมีน้อย ดินหินมันไปแทรกมันทำให้กายภาพทางโครงสร้างของดินมีปัญหา ทำให้ดินเสื่อมค่า ปลูกพืชก็ไม่ได้ค่อยได้ผล อ่ะอันนี้คือปัญหาของฟิลเลอร์ นะ อ่ะทีนี้ปัญหาของปุ๋ย ปุ๋ยดีไหมดี ปุ๋ยถ้าไม่ดีเนี่ย เกษตรกรไม่ใส่ปุ๋ยมาเป็นร้อยๆปี แต่ปุ๋ยมีข้อเสียไหมมี ข้อดีคืออะไร ปุ๋ยมันต้องการไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมซัลเฟอร์แมกนีเซียมแคลเซียมต่างๆ เหล่านี้ มันมีอยู่ในปุ๋ยไหมทั้งหมดไหมไม่ทั้งหมด บางสูตรมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมบางสูตรไม่มี บางสูตรมีซัลเฟอร์ บางสูตรไม่มีเหล็กไม่มีสังกะสี ซึ่งเราต้องเติมใช่ไหมฉะนั้น ตามหลัก ปุ๋ย23กิโลในสอบ22กิโลในกระสอบนั่นแหละพืชมันได้กิน 20% โดยเฉลี่ย อ่ะ ปุ๋ยยูเรียเนี่ยมันมี23กิโล เพราะ27กิโลมันเป็นฟิลเลอร์ ไอ้23กิโลเนี่ยมันกิน 20% โดยเฉลี่ย อีก 80% มัน ระเหิดระเหยตึงในดิน น้ำพัดพาไปหรือซึมลึกลงไปรากพืชไม่สามารถดูดออกมาได้ นะฉะนั้นมันสูญหายไปถึง 80% พืชได้กิน 20% เราก็เอา 23 กิโลเนี่ยตัวเต็ม เต็มนะ มาคำนวณว่า แท้จริงแล้วเนี่ยเราใส่ปุ๋ยไป50 กิโลเนี่ย มันมี 23 กิโลบวกกับฟิลเลอร์ 27 เป็น 50 เนี่ยพืชได้กินเท่าไหร่เอา 20 ไปคูณ 23 คำนวณออกมาแล้วได้4 กิโล 6 ขีดโดยประมาณ พืชได้กินปุ๋ยใน1กระสอบเนี่ยเพียง4 กิโล 6 ขีด โดยเฉลี่ยนะ ฉะนั้นสูญเสียไปถึงกี่กิโลเราเอา4 กิโล 6 มาลบ23 กิโลเพราะแม่ปุ๋ย23เหลือเท่าไหร่ เหลือ เท่าไหร่18เหลือประมาณ18 กิโลเนี่ยที่มันระเหยที่มันลอยในอากาศที่มันเป็นสารระเหยเนี่ยแล้วตึงอยู่ในดินสะสมอยู่ในดินไม่ทำงานน่ะแต่ไอ้ทำงานจริงๆมันมีอยู่แค่เอง4 กิโลหายไปเนี่ยหายไปเยอะไหมเยอะ อ่ะอันนี้ เราพูดถึงข้อดีและข้อเสียของปุ๋ย เราพูดถึงข้อดีและข้อเสียของฟิลเลอร์ มีทั้งข้อดีข้อเสีย ทีนี้อันเนี้ยเราอธิบายปุ๋ยที่เขาใช้เรียบร้อยแล้ว พออธิบายเขาจบปุ๊บก็มาเปรียบเทียบปุ๋ยเราไงเพราะข้อ3นะเขาบอกว่าเปรียบเทียบปุ๋ยเขาและปุ๋ยเราใช่ไหมอันนี้เราเปรียบเทียบอธิบายปุ๋ยของเขาถึงข้อดีข้อเสียแล้ว ทีนี้เราก็มาอธิบายปุ๋ยเราล่ะ IAT อ่ะยกตัวอย่าง3สูตรนี้12 30 6 3 6 3 3 9ทั้งหมดเนี่ยมันหนัก50กิโลทั้งนั้นเลย มันมีองค์ประกอบ2ส่วนพูดเหมือนปุ๋ยเคมีเลยลากเส้นมาอย่างเดียวกันเลย นะอ่ะอันเนี้ยเห็นไหมที่ผมเขียนไว้เนี่ย พูดเหมือนพูดยังไง ก็พี่น้องทราบไหมมันมีปุ๋ยเท่าไหร่ปุ๋ยน้อย ถึงเราไม่บอกเขาจิตเขาตกละสูตรคุณ12 30 6 3 6 3 3 9รวมแล้วได้ 15% แต่อันเนี้ยโอ้ 46% อันเนี้ย15 15 15ได้รวมแล้วได้ 45% ของคุณ 15% ถึงเราไม่บอกเขาถึงเขาไม่พูด จิตเขาคิดลบเราไปแล้ว สูตรน้อยอย่างนี้มันจะสู้เขาได้หรือ ฉะนั้นอยู่ที่เราจะอธิบายจากนี้ไปละ เมื่อเราอธิบายข้อดีข้อเสียเขาแล้วนะ เราก็อธิบายข้อดีข้อเสียของเรา อ่ะเราก็แยกเขาเห็นแล้ว ป้าบุญมาบอก <laughs> เปลี่ยนชื่อ <laughs> พอเจียเป็นป้าบุญมา ป้าบุญมา 12 บวก 3ได้เท่าไหร่15เอา2หาร ปุ๋ยทั้งกระสอบมี 7.5 กิโล แล้วน้ำหนักเท่าไหร่ เอา12เอา 7.5 เป็นลบ50ดิ เหลือเท่าไหร่42 กิโลครึ่ง เป็นฟิลเลอร์ โอ้ ถ้าฟิลเลอร์เหมือนปุ๋ยเคมีนะตายเลย <laughs> มีทั้งดินมีทั้งหินมีทั้งทราย แต่ไม่ใช่นะป้านะ42 กิโลเนี่ยมันเป็นของดี มีอะไรบ้างเราก็1กากถั่ว 2งา3สับปะรด4เปลือกยูคา5สับมีอะไรกาแฟ กาแฟกากาแฟ6โดโลไมต์ปูไม้7ฮิวมิกฮิวมัส8อะมิโน9 OM 10จุลินทรีย์11ซิลิก้า12อะไรจำไม่ได้ละ เห็นไหม อันนี้คือองค์ประกอบที่อยู่ใน42 กิโลครึ่งอ่ะ มันคือตัวนี้ มันคือตัวนี้เลย10 ตัว 11 ตัวเนี่ย เราก็ไปเทียบให้เขาเห็นนะเนี่ยป้า ฟิลเลอร์ IAT เนี่ยยิ่งใส่ยิ่งดีเพราะถั่วงากาแฟพวกเนี้ยเป็นไงดีไหมดีทำไมเกษตรกรตัดกิ่งไม้ใบหญ้าไปถมที่ไร่ไปนา ก็เพราะว่ามันคือปุ๋ยอินทรีย์ที่ไปย่อยสลายทำให้ดินดียิ่งใส่ยิ่งดี เห็นไหม แล้วถ้ามาเปรียบดินหินทรายเป็นไงโอ้โห น่าดินทึบดินแน่นนะป้าบุญมาบอกดินทึบ <laughs> นะทีนี้ ป้าคงสงสัยนะ เพราะ ป้าใส่แต่เนี่ยโอ้โห23 กิโล22 กิโลเนี่ยแต่ของคุณมี7 กิโลครึ่งอ่ะ ที่จะไปสู้เขาได้ยังไงตรงนี้ท่านต้องแก้เป็นถ้าแก้ไม่เป็นความรู้สึกในใจเขาก็มีตลอด นะ ป้าบุญมากินข้าวเช้ากินข้าวกี่จานกินไหมหรือกินกาแฟอย่างเดียว กินกี่จาน10 จาน จานนึง แล้วเที่ยงเนี่ยกินไหม กินกี่จาน หนึ่งแล้วเย็นกินไหม กินหนึ่งแล้ววิ่งไหนกินไหม ไม่กินนะพอนะก็กินจาน นะถ้าผมเช้า ป้า10 จานเที่ยงผม10 จานเย็น10 จานเหลือไหม โอ้เหลือตั้ง9 จาน9 จาน9 3 27เหลือตั้ง27 จานแล้วเหลือไปไหนเป็นของเสีย เนี่ย เหลือไปไหนฟิลเลอร์เนี่ยของเสียสะสมทับถมในดินทำให้ดินมีปัญหาแต่ เป็นไงไอทีไม่เสียยิ่งใส่ยิ่งดีทีนี้ไอ้ปุ๋ยเนี่ย อธิบายเมื่อกี้แล้วพืชมันกิน 4.6 กิโล โดยประมาณอ้าวของเราเอามา 7.5 กิโลมากกว่าไหม มากกว่าแต่ถ้าเอาปุ๋ยมาอย่างเดียวเนี่ยยิ่งเละเลย ถ้าเราขนาดเข้ามา23 โลมันยังเหลือ4 ถึง 5 กิโลถ้าเราเอามาแค่7 กิโลแล้วไม่มีตัวช่วยไม่มีตัวอุ้มไม่มีตัวพอกเลยเนี่ย ใช้ได้แค่กิโลเดียว ฉะนั้น ไอ้ที่น้อยเนี่ยเรารู้ความอิ่มของป้าบุญมา เราทำไมต้องเอาไปให้10ล่ะเพราะสุดท้ายป้าบุญมาก็กินแค่จานเดียวมื้อเดียว งั้นผมก็เอาความอิ่ม เอามากกับความอิ่มหน่อยจาก4เป็น7เนี่ยเอามาให้ป้าบุญมาจานหรือ2 จานเผื่อเบิ้ล <laughs> เผื่อป้าบุญมา หิวจัดเนี่ยกินจานเดียวไม่พอเผื่อเบิ้ล ก็แสดงว่า 7.5 เนี่ยพอเพียงนะอันนี้การแก้ข้อที่1ข้อที่2มันไม่น้อยอย่างเดียวนะมันมีตัวช่วยทำให้ 7.5 เนี่ยมีพลัง ตัวช่วยตัวที่1คืออะไรนี่ฟังให้ดีนะตัวเนี้ย เม็ดปุ๋ยยูเรียเนี่ยถูกเคลือบด้วยซิลิก้า เอามาเคลือบเม็ดปุ๋ยเห็นไหมสีส้มๆอ่ะ สีส้มๆเนี่ย ปกติถ้าปุ๋ยผสมเนี่ยมันจะมีสีขาว 12% เนี่ยก็ถือว่าเยอะ ในเนี้ยไม่เห็นสีขาวแม้แต่เม็ดเดียวเลย เห็นแต่สีส้มเพราะว่าเราเอาซิลิก้ามาเคลือบ ฉะนั้นซิลิก้าเนี่ยมันคืออะไร ซิลิก้าคือแร่ภูเขาไฟที่ลุกโพยขึ้นมาบนภูเขาไฟฟูจิภูเขาไฟต่างประเทศเยอะแยะแล้วไหลลงมาสะสมทับถมกลายเป็นดินเป็นหินเป็นทรายแล้วเป็นหมื่นๆปีแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็เอาดินหินทรายเป็นแร่ตรงนั้นไปตรวจห้องแลบไปเข้าห้องแลบวิจัยพบว่ามี1ซิลิก้า 2มีธาตุอาหารจุลธาตุเหล็ก สังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมนิกเกิลทั้งหมด 6-7 ตัวเนี่ยอยู่ใน แร่ เห็นไหม แล้วไอ้แร่ซิลิก้าดันมีคุณสมบัติกำจัดเชื้อราในดิน แล้วพอซิลิก้าเนี่ยซิลิก้า มัน ทำปฏิกิริยา นำซิลิก้าไปเคลือบตั้งแต่รากกิ่งก้านใบทำให้ใบแข็งแรง ทำให้เป็นเกราะกำบังแมลงปากดูดปากกัดเข้าไปทำลายยากกว่าเดิม นี่คือบทบาทของซิลิก้า และซิลิก้า มันคือหินมีน้ำหนักเบา สมมติว่ากำมือผมเนี่ยเป็นหินแต่หินมันเจาะรูอะ เวลาไปถูกน้ำมันเหมือนสำลีซับน้ำไว้เลย นะเวลาซิลิก้าไปถูกปุ๋ยมันดึงไนโตรเจนมาเก็บไว้ มาอุ้มไว้แล้วปลดปล่อยไนโตรเจนอาหารของพืชให้พืชกินทีละน้อยละน้อยน้อยได้นาน เป็นเดือน2เดือนทำให้พืชอิ่มนานนะทำให้กินอาหารได้ตลอดเหมือนอยู่ในตู้เย็นอาหารไว้ไม่เสีย นี่คือ จุดที่ทำให้เกิดปุ๋ยมีพลังมีความสามารถมากขึ้นอันนี้คือตัวช่วย แล้วตัวช่วยอีกตัวคืออะไรนี่ อะมิโนโปรตีนคือตัวช่วย แล้วก็ OM เนี่ย OM เนี่ย OM ภาษาอังกฤษ Organic Matter แปลเป็นไทยว่าอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายสมบูรณ์และพืชไปกินได้ทันที แปลว่า OM ย่อว่า OM ฉะนั้นปุ๋ยเคมีมี OM ไหม ไม่มีมีไม่ได้เพราะกฎหมายเขาไม่ให้ ใครจะผลิตปุ๋ยเคมีถ้ามี OM เนี่ย no เลยเขา cancel เลยคุณทำปุ๋ยเคมีไม่ได้นี่คือข้อกฎหมาย ฉะนั้นปุ๋ยของเราคือปุ๋ยอะไร อินทรีย์เคมีมี OM และมีเคมี ปุ๋ยเคมี เราก็มีเคมีแต่เคมีเราเอามาพออิ่มไม่ให้มันเกินไม่ให้มัน error แล้วมีตัวช่วยกากถั่วกากงากากกาแฟพวกนี้เป็นตัวช่วย humic มันเป็นตัวช่วยเสริมให้ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมทำงานได้มีพลังมากขึ้น ฉะนั้นนี่คือคำแก้ต่างคำว่าทำไมสูตรน้อย นะ ตรงนี้ต้องฝึกนะ ไม่ใช่ฟังแค่นี้จบนะ ต้องเอาไปซ้อมจากคู่ซ้อมนะนี่ สุมาลีกับป้าบุญมา ซ้อม ฮะพวกรุจิรา ทำไมจำไม่ได้เลยนะ สมองเสื่อม รุจิรา ลูกสาวเนี่ยโอ้จำไม่ได้ ขนาดเป็นลูกสาวจำไม่ได้เลย รุจิราแล้วสุมาลีคนไหน เขาไม่ได้มา ผมจำสองคนเนี่ยสะสมเลยสับสนมากเลยนะ อ่ะ ฉะนั้นการแก้ต่างทำไมปุ๋ยน้อยพอเข้าใจนะ แต่เข้าใจแล้วจะพูดได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเข้าใจแล้วไปพูดและการพูดได้ต้องไง นักกีฬาต้องฝึก ให้น้ำหนักการฝึก นะการฝึกฝึกที่ไหนก็ได้ฝึกที่บ้านก็ได้ฝึกที่สำนักงานก็ได้ ถ้าเราเป็นนักธุรกิจที่ต้องการความสำเร็จต้อง ลงทุน ลงแรง ลงซ้อมให้มาก เน้นการซ้อมให้มากแล้วออกภาคสนามก็เอาพวกนี้ไปใช้ พูดทุกวันทุกวันวันนึงนะถ้าพูดอย่างเนี้ยวันละ3 ลาย 5 ลายเดือนเป็นไงปีเป็นไงเดี๋ยวมันขึ้นสมองเองเดี๋ยวเราจะต่อยอดไปได้เองนะจะมีอะไรมากกว่าที่ผมพูดเองนะถ้าเราพูด บ่อยๆนะอ่ะนี่คือ เรื่องของ การเปรียบเทียบปุ๋ยเห็นไหม พอเข้าใจนะปุ๋ยเขาปุ๋ยเรา ปุ๋ยเราข้อดีคืออะไรเนี่ย ข้อดีปุ๋ยสูตรน้อยแต่มีพลังเยอะเพราะมีตัวช่วยเพราะมีนวัตกรรม สิ่งที่พูดเนี่ยได้ลายเส้นแล้วนะ เป็นที่ยอมรับระดับโลกและระดับประเทศและเกิดการแข่งขันแล้วเราเป็นแชมป์แล้วเห็นไหม ซึ่ง มีที่มาที่ไปไม่ได้พูดเพื่อโม้หรือ motivate นะเพราะเราพูดความจริง ไม่หนีความจริง เราเอาความจริงมาพูดไงแต่ทุกคนพูดความจริงไหม มีตัวอย่างอ้างอิงไหมอยู่ที่การนำเสนอของแต่ละคนนะ อ่ะฉะนั้น ข้อ 1ข้อ 2ข้อ 3เหลือข้อ 4 5 6 7ข้อ 4